อย่าลืมครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้มาแล้วอนุชา นะครับตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆวันนี้ขอโอกาสขอเวลาพี่น้องผู้ประกอบการในเขตอำเภอสังขะใช้เวลาสักเล็กน้อยครับวันนี้มากราบคารวะกราบขอความรักกราบขอความเมตตากราบขอคะแนนจากคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาหนุ่มสาวเยาวชนคนที่รักประชาธิปไตยทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพทุกหน่วยงานทุกองค์กรครับวันนี้มีอะไรที่จะสอบถามอย่างเป็นกันเองที่สุดเลยครับวันนี้อนุชาเบอร์เจ็ดมาแล้วอนุชาเบอร์เจ็ดโจแล้วเออโนแมแซมไซครบแล้วได้มาแล้วพี่น้องคนดีของพรรคเพื่อไทยวันนี้มากราบคารวะบอกกล่าวคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้ประกอบการทุกๆร้านค้าทุกๆหลังคานะครับพร้อมกับนำนโยบายดีๆมาบอกมากล่าวให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนให้ช่วยกันพิจารณาเลือกเอาคนดี เพื่อที่จะได้นำความสุขกลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมครับช่วยกันเลือกแบบไม่ต้องเกรงใจใครเพื่อที่จะแลนด์สไลด์ ทั้งประเทศเพื่อที่จะนำความสุขกลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนร้านค้าเขตเทศบาลสังขะอีกครั้งหนึ่งนโยบายดีๆจะกลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนแน่นอนครับพี่น้องช่วยกันพิจารณาช่วยกันเลือกช่วยกันกาเอาคนดีอย่างอนุชาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดพรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้านะครับพร้อมแล้วที่จะนำนโยบายดีๆพร้อมแล้วที่จะนำคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ขอโอกาสขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาในตลาดสดเทศบาลสังขะครับวันนี้คนดีมีความสุขมากอย่างอนุชาเบอร์เจ็ดมากราบคารวะกราบขอความรักกราบขอความเมตตากราบขอคะแนนจากคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาหนุ่มสาวเยาวชนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เออโอ้โหมาไม่มาละ โอ้
มาอยู่กับเพื่อไทยค่ะ
นะครับพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ
อยู่นี้แหละค่ะไม่ได้ไปไหน
อนุชาเบอร์เจ็ดเป็นเขยสังขะครับนะครับ
เดี๋ยวมา
วัดโกนประสาทเมืองปื้อสิงเกียบัตรเออแซนหนังสอจร
อ่าแม่ค้าอันนี้แบกจานส่วนใหญ่แบกจานบ้านสังขะฝากเพื่อไทยเบอร์เจ็ดด้วยนะคะ ช่วยเพื่อไทยเบอร์เจ็ดหน่อยนะคะ ที่เบอร์เจ็ดเนาะเบอร์เจ็ดนะคะฝากเพื่อไทยด้วยนะคะ เพื่อไทยนะคะเบอร์เจ็ดนะคะ โอ้แม่ค้าแม่ค้าผู้ประกอบการฝากท่านสสเพื่อไทยเบอร์เจ็ดด้วยนะคะพี่น้องชาวตลาดนะคะฝากเพื่อไทยเบอร์เจ็ดด้วยนะคะเบอร์เจ็ดนะคะ